สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่เกม LINE Rangers นะครับผม ในคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาเปิดกาชาตามล่าเซสึนะด้วยรูบี้ทั้งหมด สองพันหนึ่งร้อย รูบี้ใน ไอ ดี ห้า นะครับผม ก็เป็น สองพันหนึ่งร้อย รูบี้สุดท้ายแล้วนะครับผม ก็จะเปิดให้ได้การันตี สิบห้า รอบเลยนะ ถ้าเกิดว่าการันตี สิบห้า รอบแล้วมันไม่ได้เลยเนี่ย ผมก็จะพอแล้วนะครับ เพราะว่ามันเกินงบ อ่า มันเกินกำลังงบผมแล้วนะครับผมก็พอแล้วนะครับผมก็ คือผมได้โทวะมาแล้วนะครับผม อ่า ฮิกุราชิโทวะนะครับ ได้มาแล้ว แล้วก็การันตี เจ็ด รอบเนี่ย ผมเปิดได้โมโรฮะครับ <laughs> ซึ่งมันก็แอบ fail fail หน่อยนะนะครับผม ก็อยากจะได้เป็นเซสึนะมากเลยนะครับ ตอนนี้ก็เปิดตอนดึกดึกๆนะ ถ้าเสียงเบาไปหรือว่าเสียงเป็นยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับผม เพราะว่า อ่า พยายามใช้เสียงเบาเนาะนะครับผม แล้วก็คือมันดึกมากแล้วครับ แอร์โคจิก็เลยเสียงประมาณนี้เลยนะครับผม อ่ะ โอเคฮะ คือแบบเปิดต่อเนื่องกันเลยนะ หลังจากที่ผมเปิด เอ่อ สองพันหนึ่งร้อย รูบี้ตอนนั้นนะครับผมก็ อ่า เอาให้มันรู้ดำรู้แรงไปเลยครับผม รู้ดำรู้แดงไปเลยนะครับผมว่ามันจะได้เซสึนะคู่แฝด อ่า ฝาแฝดคนน้องของโทวะหรือเปล่านะครับผม ก็อยากจะได้มากๆครับผม คือถ้าไม่ได้ก็คือจบเลยนะ เอาตรงนะครับ สองพันหนึ่งร้อย รูบี้นะครับผม ถ้าเกิดว่าได้เนี่ยผมจะบอกเลยว่าคุ้มแล้วนะครับผมก็แบบ เออ ทางเกมขอบคุณมากครับที่ให้อะไรแบบนี้นะครับผม คืออยากจะได้มากนะ คือแบบอยากจะได้จริงๆนะครับ ขอร้องแหละทางเกมนะครับผม สองพันหนึ่งร้อย รูบี้สุดท้ายนะครับผม มา let's go ฮะ โอเค ไปเลยครับผมก็ มันเพิ่มโอกาสมากี่ชั่วโมงแล้วก็ไม่รู้นะ แต่ก็ต้องสู้ต่อไปฮะ คือแบบอยากได้ซึ่งแล้วมากเลย โอ้โห เสียงผมแทบจะไม่ไหวเลยนะ เพราะว่าแบบ เออ มันดูดิ เซซึนะไม่ออกเลยอ่ะ คุณผู้ชมดูดิ ดูดิ สามร้อย รูบี้แรกนะครับผม โอเค ฝาแฝดคนน้องเซซึนะอยู่ไหน อยากได้มากๆ ขอร้อง โอ้โห โอเคครับ อ่ะ ผมอุตส่าห์เปิดแบบรัวๆนะ แต่มันก็ยังไม่มานะครับ โอเค รอบนี้จะเปิดแบบช้าๆแล้วกันนะครับผม คือแบบ <laughs> มันน่าจะซ้ำรอยเดิมแหละ ผมคิดว่านะ ผมคิดว่าน่าจะซ้ำรอยเดิมแหละ เหมือนโคลโบเกิดชาตินี้พุทธเทพนะครับผม โอเค โอ้โห เรียบร้อยฮะ รอบนี้ก็ โอ้โห ไม้มาให้หมดเลยนะครับผม ตัวเกลือประจำกาชานะ โอเค รอบนี้ลองเปิดเร็วๆดูแล้วกันนะครับผม ปึ๊บ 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 โอ้โห เปิดเร็วก็ไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะครับผม เรียบร้อยฮะ อีกสามรอบสุดท้ายนะคุณผู้ชม เฮ้ยก็ เมื่อไหร่จะได้สักทีเนี่ย คือมันจะมีสัก collabo ไหนบ้างไหมที่ผมจะได้ ตัวเก่งๆสองคู่หูคู่โหดได้สองตัวเลยนะครับผม ฝาแฝดคนน้องเซซึนะขอร้องแหละ หรือว่าเซซึนะร่างเรนเจอร์ธรรมดาก็ได้ ผมขอร้องแหละ จี เอ็ม ทางเกม เห็นใจผมหน่อยเถอะนะครับ อุตส่าห์เติมเลยนะเนี่ย โอ้โห ผมเนี่ยอุตส่าห์สนับสนุนนะครับ โคจิให้โคจิได้ดวงดีสักทีเถอะนะครับ โอ้โห ดูดิ ดูดิ โอ้โห โอ้โห โอเคฮะ มา มา โอ้โห ซ้ำอีก โอ้โห โอ้โห <laughs> อ่ะ สูตรเจ็ดครั้งปฏิหารของพี่กรซุดละกันนะครับ อ่ะ มา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นะครับผมไป เจ็ดครั้งปฏิหารแล้วก็กดรัวๆไปเลยครับ โอ้โห ไม่ได้แน่นอนนะฮะ เออ เฮ้ย โอ้โห ได้ฮิกุราชิโทวะ <laughs> สูตรเจ็ดครั้งปฏิหารของพี่กรซุดใช้ได้ครับ แต่ว่าผมได้ตัวซ้ำนะครับผม ผมว่าและผมว่านะ ผมว่าผมต้องจบรอยเดิมว่ะคุณผู้ชม ผมว่ามันต้องเป็นรอยเดิมแน่ๆว่ะ โอเค ผมต้องเตรียมใจไว้แล้วแหละนะครับ คือก็หมดไปหลายพันแล้วนะตอนนี้นะครับ ผมก็พอแล้วแหละครับ ผมก็ เอาแค่นี้จริงๆนะครับ ผมไม่ไหวจริงๆแล้วนะครับ เซซุนะไม่มาเนี่ยคือจบแล้วนะ คือผมพอจริงๆแล้ว คือไม่ไหวจริงๆครับ คือมันเกินกำลังผมแล้วนะครับผม คือตู้เนี้ย ตู้การันตีรอบเนี้ย คือถ้าเกิดว่าไม่ได้เซซุนะคือจบนะ คือผมคงจะเป็นแบบ <laughs> โคจิผู้ดวงเกลือตลอดไปแหละนะครับผม คือแบบ อื้อหือ ขอร้องได้ไหม จี เอ็ม รอบนี้ผมขอเซซุนะเลยนะครับผม การันตีรอบนี้ขอร้องนะ ผมขออนุญาตปิดมือนะครับผม คือมันแบบ <sighs> มันไม่รู้จะพูดยังไงแล้วอ่ะ อ่ะ ขอกำหนด กำหนดการเขย่าอีกสักกี่รอบดี สักสี่รอบแล้วกันนะครับ อ่ะ หนึ่งนะครับผม หนึ่งรอบนะครับ สองนะครับผม เซซึนะขอร้องแหละ สามนะครับ สี่ เซซึนะปุ๊บ ขอร้องแหละ จี เอ็ม โอ้โห เซซึนะ เซซึนะ เซซึนะไหม เซซึนะ อันนี้ผมปิดไว้อยู่นะ โอ้โห เซซึนะ เสียงดังไป ขออภัยคุณผู้ชม เซซึนะมาแล้ว โอ้โห มา มาตอนการันตี โอ้โห ใจจะขาด ใจจะขาดคุณผู้ชม อันนี้คือจริงๆ ใจผมจะขาด โอเค ใจมันตกใจจะตุ่มแล้วอ่ะ เออสรุปนะครับคุณผู้ชม โอ้ใจจะขาดจริงๆ เซซึนะคุณผู้ชม โอ้โห <laughs> ในที่สุด โคจิ ถือว่าประสบความสำเร็จแล้ว สิบห้ารอบคุณผู้ชม อ่ะ ผลสรุปนะคุณผู้ชม ผลสรุปนะครับ โอ้โห ได้มาอยู่นะเนี่ยนะครับ หูย ถ้าเกิดว่า สิบห้ารอบแล้วมันได้ แล้วมันไม่ได้ซึนะนะ บอกเลยว่าผมเกลือจัดๆเลยนะครับ โอเค โคจิโล่งอกแล้วนะครับ โคจิโล่งอกแล้วนะ ก็ต้องขอบคุณทุกคนมากครับที่คอยให้กำลังใจนะครับผมก็ โอ้โห เฮ้ย เอาโชว์ไม่ได้ เอาโชว์ไม่ได้ เดี๋ยวมันจะเป็นการ spoil spoil คนดูแบบ เอ่อ คนดูที่แบบ คนดูที่แบบ add ไลน์ที่ผมมาแล้วก็ส่งทีมผมอะ คือเขาจะเห็นครับประมาณนั้น ผมก็เลยไม่เอาขึ้นหน้าหลักแล้วกันนะครับ ไม่เอาขึ้นแบบหน้าทีมเนาะ โอเค เซสึนะนะครับผม โอ้โห ผมเสียงดังเกินไปเมื่อกี้นะครับผม ขออภัยจริงๆนะ แถมได้ฮิกุราชิโทวะมาด้วยนะครับผมอีกหนึ่งตัวของแถมนะ โอเค ไม่เสียแรงที่ผมเติมไปนะครับ โอเค ขอบคุณมากครับทางเกม ผมขอบคุณมากจริงๆนะครับผม โอ้โห ดีจริงๆเลยนะครับที่เติมไปนะ <laughs> โอ้โห ไม่อยากจะพูดอะ คือผมดีใจมากเลยนะคุณผู้ชม คือแบบมันเป็นอะไรที่สุโก้ยเดสึเน่มากๆเลยนะครับ ผมก็ โอ้โห สุดยอดจริงๆนะครับ คือ โอเคครับผมคุณผู้ชมก็มาเล่น พี วี พี กันสักนิดสักหน่อยนะครับผมก่อนจบคลิปนะ ผมก็ ดีใจแล้วนะครับผมคือดีใจแล้วนะครับผมก็ <laughs> เสียงดังมากเกินไปแล้วนะครับผม <laughs> โอเค โอเค มามาสื่ออ่ะขนลุกนะครับผมขนลุกนะครับ มา let's go ครับผม ดีใจแล้ว คือผมพอใจแล้วครับผม ไม่เอาอะไรแล้ว เดือนนี้ผมพอใจแล้วครับผม คือแบบผมพอแล้วนะคุณผู้ชม ผมพอแล้วนะครับผมก็ ไม่เป็นไรนะครับผมก็ ถึงแม้ว่าจะเติม ไปเยอะก็เหอะนะครับ แต่ก็ ถือว่าได้แล้วนะครับผมก็ <laughs> ไม่รู้ว่าจะพูดยังไงดีแล้วนะครับผมก็โอเคแล้วนะครับผม อ่ะก็ก็ถือว่าคุ้มแล้ว คุ้มแล้วที่ผมแบบเติมแล้วก็อัดคลิปดึกนะครับผม อ่ะ โอเค ไม่เป็นไรนะครับผมก็ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ครับได้อยู่ ก็เล่น พี วี พี ปิดท้ายคลิปแล้วกันนะครับผมโอเค ผมพอแล้วนะ ไอ ดี ห้า ผมพอแล้วนะครับผมผมพอจริงๆแล้วนะครับ อันนี้คือผมพอจริงๆแล้วนะ ก็ ส่วน ไอ ดี ที่เหลือของโคจินี่ก็คงจะแบบ เอ่อตามมีตามเกิดแหละ คงจะเปิดตามมีตามเกิดแหละครับผมก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรมากเนาะ โอเคนะครับ มา let's go ฮะ มาฮะ มาฮะ โอเค รอบนี้ชนะหรือเปล่าเนี่ย คือผมคงจะต้องเร่งเสียงคลิปนะคุณผู้ชม ถ้าเกิดว่าเสียงมันแตกนะครับ เสียงไมค์ผมมันแตกหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ย ต้องขออภัยนะครับ เพราะว่าผมต้องใช้ใช้เสียงเบาๆนะครับผม เพราะว่ามันดึกแล้วเนาะ อันนี้คือผมอัดประมาณสักเที่ยงคืนครึ่งอ่ะ ตอนนี้เที่ยงคืนครึ่งแล้วนะครับผม โอเคครับผม โอเคผมพอใจแล้วนะครับผมมี รู้สึกว่ามันปลื้มปริ่มเลยครับผม โอเคแล้วอะ คือแบบโอเคแล้วนะครับ ผมแบบโอเค คือแบบคือสุดยอดอะ คือ ไม่รู้ว่าจะสรรหาคำอะไรมาพูดนะ เพราะว่าแบบ เปิดมาเจ็ดรอบอะ มันแบบไม่ได้เซซึนะเลย ซึ่งมันมาเปิดได้ตอนการันตีครับ ผมโอเคเลยอะ โอเคเลยนะครับ ก็แบบ ถึงขีดจำกัดงบผมพอดีเลยครับ โอเค โอเคครับ โอเค โอเค รอบนี้แพ้ก็ช่างมันนะ ผมไม่ได้ซีเรียสอะไรแล้วนะครับผม ก็กลุ่ม LINE Rangers กลุ่มที่ สิบเก้า นะครับผมก็ กำลังจะเต็มแล้วนะครับ ก็สามารถแบบ เอ่อ สามารถไปเข้าได้นะครับผม ผมก็ทิ้งลิงก์ไว้อยู่ใต้คลิปนะครับ คลิปนี้ก็เหมือนกันนะครับ โอเคนะ เซซึนะนะครับผม เซซึนะนะครับ โอ้โห เสียงดังเลย ถ้าเกิดว่าเสียงดังไปก็ต้องขออภัยด้วยนะคุณผู้ชม เพราะว่า มันดีใจจริงๆนะครับผม โอ้โห โอเคแล้ว ผมโอเคแล้ว ผมแบบ โอ้โห มันปลื้มปริ่มมากๆอ่ะ <laughs> โอเค อีกสักนิดสักหน่อยอีกแล้วกันนะครับผม เอาแบบให้ขึ้นเพชรหนึ่งเนาะ โอเค ตีโปรไปด้วยแล้วกันนะครับ มา โอเค โอ้โห ดีใจแล้ว ดีใจแล้วนะครับผมคุณผู้ชม <laughs> กล่องการันตี สิบห้า รอบได้เซซึนะ โอเคเลยนะครับผม ถ้าพูดวกวนไปมาต้องขออภัยด้วย เพราะว่า <laughs> มันดีใจจริงๆนะฮะ โอเค มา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  อีกรอบสุดท้ายแล้วกันนะครับผม <laughs> รอบสุดท้ายนะ เอ่อ โอเค โอเค ทีมไหนดี ทีมไหนดี อันนี้คือ เอ่อ ทีมไหนดีเนี่ย <laughs> โอเค โอ้โห เซซึนะ คู่หูโทวะฮะ ในที่สุดก็ได้สักทีนะครับผม ใน ไอ ดี ห้า ก็ถือว่าเสียไปหลายบาทหลายสตางค์อยู่นะครับผม โอเค เอ่อ ทีมไหนที่ผมจะพอสู้ได้เนี่ย ขอดูก่อนนะคุณผู้ชม มา อันนี้คงจะต้องเร่งเสียงคลิปจริงๆแหละ เพราะว่าแบบ ไม่อยากจะพูดดังเกินไปนะฮะ <laughs> โอเค มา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  เอ่อ โอ้โห โอเค เอ่อ โอ้โห ไม่มีทีมไหนที่ผมจะพอสู้ได้เลยเหรอเนี่ย อ่า โอ้โห คุณผู้ชมดูดิ หลีกแถวนี้คือแบบ โคตรตึงอ่ะ ตึงจริงคุณผู้ชม ผมยอมรับเลยว่าตึงมากๆ อ่ะ ลองดูทีมนี้แล้วกันนะครับผม อันนี้คือรอบสุดท้ายนะ รอบสุดท้ายแล้วจริงๆนะครับผม โอเค มาฮะ มาฮะ let's go ครับผม let's go รอบนี้นะครับ รอบสุดท้ายแล้วนะครับ ฮิกุราชิโทวะนะครับผม ก็มันเจอกับเอลซ่าเนาะ ก็คงจะแบบ เอ่อ ประสิทธิภาพคงจะ drop ลงไปนะครับ เพราะว่าเป็นตัวชนะทางของโทวะเนาะ โอเค โอเคครับ ยื้อไว้ ยื้อไว้ ยื้อไว้ครับผม ยื้อไว้ ยื้อไว้ ยื้อไว้นะ ยื้อไว้นะครับผม <laughs> ยื้อไว้ก่อน ยื้อไว้ก่อน โอเค อุ้ย โอ้โห เบนี่มารุผมใส่ skill โคตรโหดเมื่อกี้นะครับผม ใช่ไหม น่าจะใช่แหละนะครับ โอเค มาฮะ ตามตรงคือไม่อยากจะเอา ไม่อยากจะเอาเบนี่มารุออกเลยนะ เพราะว่าแบบมันเป็นตัวที่ล้วงหลังดีมากๆครับ เพียงแต่ว่ามันติดคือแบบไม่มี damage แค่นั้นเองครับ อืม ไม่ ไม่ใช่สิ ไม่มีตัว อ่า ไม่มี skill ทะลุอมตะ ประมาณนี้ฮะ โอเค รอบนี้น่าจะชนะได้อยู่นะครับผม เฮ้ย ชื่นใจแล้วนะครับผม ชื่นใจแล้วผม โล่ง โล่งอกแบบ โล่งอกมากๆอ่ะ คือผมโล่งอกแบบโล่งอกมากๆครับ คือแบบมันโล่งอกจริงๆนะคุณผู้ชม คือแบบเข้าใจความรู้สึกไหม เติมไปเพื่อให้ได้โทวะกับเซสึนะ และมันได้จริงๆ คือมันปลื้มปิ่มและมันโล่งอกมากๆครับ เออ ใครที่แบบเติมแบบนี้ก็น่าจะได้นะคุณผู้ชม เออ โอเค โหย โอเค ก็ถือว่าคุ้มแล้วที่ผมแบบ อ่า อยู่จนถึงรอบดึกนะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับคุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้นะครับ โคจิก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคน มาตเนมินนา บ๊ายบายครับผม